ทีมข่าวพาไปชมงานใหญ่ประจำปีของชาวอำเภอหนองวัวซอกับงานมะม่วงแฟร์ซึ่งปีนี้ทราบมาว่าจัดได้อย่างน่าประทับใจ จะสวยงามขนาดไหนติดตามได้จากรายงานของผู้สื่อข่าวเราครับ
ถือเป็นงานใหญ่ประจำปีของชาวอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ กับงานมะม่วงแฟร์ปีนี้ ซึ่งเริ่มงานได้อย่างประทับใจ ด้วยขบวนแห่จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง 9 แห่ง ซึ่งนำเสนอของดีในแต่ละพื้นที่ได้อย่างน่าสนใจครับ ซึ่งปีนี้ขบวนยาวมากทำให้ผู้ชม สามารถชมความสวยงามได้อย่างเต็มอิ่มถึง 2 ชั่วโมงเต็มเลยทีเดียว ซึ่งปีนี้ก็มีการมอบรางวัลให้กับตำบลที่ชนะเลิศ ที่ได้ออกแบบขบวนได้อย่างสวยงาม และเป็นที่ประทับใจของประชาชนและนักท่องเที่ยว ครองแชมป์ประเภทขบวนแห่ นั่นก็คือเทศบาลตำบลภูผาแดงครับ
ค่ะและนี่คือการเปิดงานกาชาดมะม่วงแฟร์มหัศจรรย์เมืองมะม่วงดินแดนวัฒนธรรมหนองวัวซอประจำปี 2567
งานกาชาดมะม่วงแฟร์ของดีหนองวัวซอ ปี 2567 นี้จัดต่อเนื่องเป็นครั้งที่ 33 แล้ว โดยเริ่มจัดงานครั้งแรกในปี 2533 เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร โดยเฉพาะมะม่วงของเกษตรกร โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง เพื่อยกระดับผลผลิตการเกษตรให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น จากวันนั้นจนถึงวันนี้ งานมะม่วงแฟร์ก็กลายเป็นงานประจำอำเภอหนองวัวซอไปแล้วครับ สำหรับพื้นที่อำเภอหนองวัวซอ เป็นพื้นที่มีการปลูกมะม่วงเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี โดยมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 5,893 ไร่ มีเกษตรกร 455 ครัวเรือน มีผลผลิตทั้งนอกและในฤดู ประมาณ 6,423 ตันต่อปี และสามารถส่งออกไปยังต่างประเทศ นอกจากนี้อำเภอหนองวัวซอเองก็ยังส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีโอกาสจัดแสดงสินค้า และจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของตนเอง ตามห้างสรรพสินค้าต่างๆ ในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งทำให้เกษตรกรมีรายได้มากยิ่งขึ้นครับ ในการจัดงานครั้งนี้นอกจากจะมีการจำหน่ายมะม่วงราคาประหยัด ซึ่งราคาเริ่มต้นที่ 35 บาทถึง 50 บาทต่อ 1 กิโลกรัม ภายในงานก็ยังมีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีของแต่ละตำบล เช่น ผ้าไหมขิดซึ่งเป็นของดีอีกอย่างหนึ่งที่ชาวหนองวัวซอภาคภูมิใจครับ รวมทั้งการจัดนิทรรศการของส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาคเอกชนอีกด้วย มาร่วมภาคภูมิใจไปกับผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องอำเภอหนองวัวซอ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 นี้ โดยงานจัดขึ้นที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีครับ
นะครับ ซึ่งในพิธีเปิดนะครับเราได้มีการ ประกวดขบวนแห่นะครับ